สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมคุณรู้สึกดูแลเห็นกันในช่องบัง303 Gamer นะครับก็ วันนี้นะผมก็จะมาสอนเปลี่ยนของ drop monster หรือแบบพวก Mob นะครับชนิดอะไรก็ได้นะครับ คือ อันนี้ก็มีคนขอมานะผมก็เลยจัดให้นะฮะ โอเคก็ แบบเหมือนเราอยากจะให้แบบซอมบี้มัน drop อะไรอย่างเงี้ยตามที่เราต้องการนะพ่อมด drop อะไรตามที่เราต้องการ golem drop อะไรที่เราต้องการนะครับก็สามารถทำได้เลยนะฮะก็ กดไปที่ Play Store นะฮะตรงนี้ โอเค ก็ที่ผมลองใช้แอปอันนี้ก็เป็นแบบการใช้แอปนะครับก็ มาตรงนี้นะครับแล้วก็เคยค้นหาครับเขียนไปนะครับ A A A D D O N มานี้ครับเขียนว่า add on ไปนะครับ แล้วก็อันที่2นะครับ add on maker for Minecraft PE นะครับเนี่ยอันนี้ ครับกดติดตั้งมาเลย ก็แอปนี้ก็ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเปลี่ยนได้แทบจะทุกตัวเลยนะของ drop เนี่ย น่าจะเปลี่ยนได้ทุกตัวเลยนะครับ ก็ผมก็จะลองให้ดูสักตัว2ตัวแล้วกันอ่ะ เดี๋ยวก็รอให้มันติดตั้งเสร็จนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะก็กดออกมาเลย จะกดเปิดไปเลยก็ได้ครับแต่ของผมจะมาเข้าตรงนี้นะครับเพราะมันชอบแหลกนะเวลากดเปิด นี่ได้มาแล้วปุ๊บ นี่นะฮะ Add-on Maker for Minecraft กดเข้าไปนะครับกดเข้าไปที่แอปเลยนะฮะ รอแป๊บหนึ่งก็ถ้าผมบอกว่าตัดคลิปก็คือมันชอบมีโฆษณานะครับ อันนี้ก็กด กดอะไรวะ น่าจะกดอันนี้มาครับเนี่ยอันนี้ นี่ก็ได้ อ้าวไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ใช้นานนะแอปนี้พักหนึ่งเลยฮะ กดสีเหลืองครับตรงนี้สีเหลือง อย่าไปกดอันสีเทาที่ผมเคยกดเมื่อกี้นะครับกดไม่ได้นะฮะ กดอนุญาตไป โอเคไปเลยครับผมขอปิดเน็ตก่อนเดี๋ยวโฆษณามันเยอะนะฮะแอปนี้ก็ต้องทนหน่อยนะโฆษณามันชอบเยอะนะฮะเดี๋ยวผมลองดูดิ ไม่แน่ใจว่าปิดเน็ตมันจะช่วยไหมนะฮะลองดูก่อน โอ้ยเข้านานเหมือนกันเนี่ยอ่ะโอเค พอคุณกดอนุญาตอะไรเหมือนตอนที่ต้นคลิปแล้วนะครับมันก็จะมี เข้ามาในหน้านี้นะครับก็จะมีตัวเลือก1นะ2นี่ครับตรงนี้อันนี้น่าจะเป็น add-on ที่เคยมีคนสร้างไว้แล้วมั้งแล้วเขามาฝากไว้นะฮะ โอเคระหว่างมันโหลดนะตรงนี้น่าจะเป็น add-on ส่วนนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับเป็นโหมดแอปเหรอผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมอะ เดี๋ยวก็ปล่อยมันไปนะนี่มันน่าจะเป็น add-on ที่เขาสร้างเอาไว้แล้วมาฝากเอาไว้นะฮะ ก็มาที่อันแรกนะสำหรับใครที่จะสร้างนี่ก็มาที่อันแรกนะครับ แล้วกดตุ่มบวกไปใช่ไหม ตอนนี้ตุ่มบวกนะครับ ตอนนี้จะยังไม่มีไฟล์ทั้งสิ้นนะครับเราต้องกดตุ่มบวกก่อนปุ๊บ โอเคทีนี้เราก็ หานะครับว่าเราจะดัดแปลงตัวอะไรนะฮะ โฆษณาปะเนี่ย โอเคก็เลื่อนจะเลื่อนหา Mob ที่เราต้องการก่อนผมเอาซอมบี้แล้วกันนะ ไม่ใช่ creeper ซอมบี้ซอมบี้ บี้ไหนเนี่ย นี่นะฮะเลื่อนหา Mob ที่เราต้องการคือจะเป็นหน้าแบบเนี้ยเลื่อนหาอุปกรณ์หรือหา Mob ที่เราต้องการซึ่งรอบนี้จะเปลี่ยนของ drop Mob นะครับอุปกรณ์ไม่ได้ต้อง Mob เท่านั้น อ่ะเอาเป็นซอมบี้แล้วกัน เด้งมันก็จะเด้งมาในหน้าแล้วก็มีที่ชื่อคำว่าซอมบี้นะครับก็ไม่ต้องเปิดสวิตช์นี้นะห้ามเปิดนะไม่ต้องเปิดเลย ถ้าเราจะไปซอมบี้ drop ของก็ไม่ต้องเปิดนะฮะ โอเคก็ ให้ หาคำว่า นี่ก็ได้ครับ loot มั้งเนี่ยคำว่า loot นะฮะปุ๊บกดเข้าไป นี่นะฮะมันก็จะเด้งมาในหน้าแบบนี้ กดบวกไปนะฮะบวก ปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ ทีนี้มันก็จะเด้งมาในหน้าแบบนี้แล้วนะครับก็ กดบวกนะครับตรงนี้ บวกไว้ ปุ๊บ กดบวกปุ๊บนะครับเราก็เลือกเลยเราจะให้มัน drop item อะไรนะฮะ เลือกเลยเอาอะไรนะ เอาเป็น diamond ไปเลย เท่ดีนะถ้าเกิดคุณอยากให้มัน drop แบบสุ่มก็คือน่าจะเลือกหลายๆอย่างแบบนี้มั้งแต่ผมก็เอาเป็น drop ทีละอย่างแบบนี้นะครับมันจะดีกว่ามันจะแบบเจาะจง item ได้มากกว่านะก็กด ตรงนี้ครับปุ๊บ แล้วเราอยากจะได้อีกไหมอยากได้อีกก็กดบวกนี้นะครับ ใช่ ตรงนี้ปุ๊บ ถ้าอยากจะให้มัน drop อีกแล้วกดตรงนี้นะ ปุ๊บมันก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วเราก็เติมเติมเติมเข้าไปเลยนะฮะเราจะให้มัน drop กี่อันเพชร ให้มัน drop สัก เอาเท่าไหร่ดี16อันนะครับ drop item 16อันเพชร16อันนะครับแล้วกดบวกอีก ส่วนการกดบวกก็กดตรงนี้นะ ตรงนี้ มันก็จะปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้ามาในหน้าเลือกของนะผมก็ให้ drop อะไรอีกอะ อะไรนะ drop เกราะเพชรเลยอะ ให้เลย drop เกราะเพชรได้เต็มยศไปเลย กดบวกมาเยอะ เกราะเพชรแล้ว หมวกเพชร แล้วกดอันล่างไปปุ๊บ หมวกเพชรแล้วก็อะไรอีก รองเท้ากับกางเกงนะฮะเอาให้ครบเลย รองเท้า กางเกง ไหนว่า โอเคนะครับก็ครบแล้วถ้าสมมุติคุณบวกกดบวกตรงเนี้ย เกินนะก็กดสัญลักษณ์ลบนะ ปึ๊บ มันก็จะหายไปนะฮะก็เหลือแค่ พวกที่ผมเอาไว้ก็จะมีเพชรมีเกราะเพชรมีหมวกเพชรแล้วก็มีรองเท้าเพชรแล้วก็กางเกงเพชรนะฮะถ้าคุณใส่ของจนพอใจแล้วนะครับก็อยากจะเพิ่มก็กดตรงนี้ปุ๊บก็เพิ่มได้เห็นไหมแล้วเราก็ใส่ของตามใจเราไปได้ตรงนี้นะครับหรือเราอยากจะให้ลบออกไปแล้วก็กดตรงลบปุ๊บก็หายไปเลยนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ผมก็กด save ไปเลยตรงนี้นะครับปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงของ drop นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงเนี่ย ตรงเลขเนี่ย เลขมันกันเนี่ย กดไปปุ๊บ พอกดเลขปุ๊บ ตรงคำว่า loot เนี่ย ตรงนี้มันก็จะมีเลขขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่คำว่า drop แล้วก็มีเลขของเรานะครับ เราลองกดเข้าไปดูทีนะปุ๊บ แล้วเราก็กดเลือกไปตรงสีส้มอีกทีหนึ่งก็ได้ปุ๊บ โอเค ทีนี้ก็ชัวร์แล้วนะครับว่ามัน drop ของตามที่เราต้องการนะครับ อย่างนั้นก็กดติ๊กถูกไปนะฮะปุ๊บ ทีนี้รูปซอมบี้มันก็จะขึ้นตรงนี้แล้วนะฮะ นี่เป็นโปรเจกต์ที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ก็กดบวกไปอีกนะ ผมจะเอาให้ดูอีกสักตัวสองตัวแล้วกันนะ ตัวหนึ่งก็ได้อะ เลื่อนไปนะ ผมเอาพ่อมดแล้วกัน พ่อมดมันเท่ดีนะฮะ พ่อมด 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 นี่พ่อมดอยู่นี่ ปึ๊บ กดคำว่า loot เหมือนเดิมนะ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรทั้งสิ้นนะ ไปหาคำว่า loot อย่างเดียวเลยนะฮะ ซึ่งเราจะใช้มัน drop ของเหมือนเดิม แล้วสามารถกดไปตรงไฟล์โปรเจกต์ตรงนี้ได้อย่างเงี้ย ปึ๊บ ถ้ามันขึ้นชื่อและเลขก็เหมือนตัวเมื่อกี้ ก็คือมันจะเป็นของ drop เดียวกับตัวเมื่อกี้นะครับ ซึ่งผมไม่เอานะฮะ จะสร้างใหม่เลย กดบวกนะครับ กดตรงนี้เหมือนเดิม ปึ๊บ แล้วเราก็เอาเลยนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้เราสามารถตั้งชื่อไฟล์ของเราได้นะครับ ผมตั้งว่าอะไร Minecraft M I N E C R A F T ตั้งไฟล์นี้ว่า Minecraft แล้วกันนะครับ แล้วก็คือถามว่าตั้งได้ไหม ไม่ต้องตั้งก็ได้นะ แต่มันจะสุ่มเลขมาให้คุณเองเหมือนเมื่อกี้ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะตั้งก็ตั้งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ กดบวกเหมือนเดิม drop อะไรดี drop แอปเปิลทองนะฮะ แอปเปิลทอง 16 อัน ไม่ใช่ 16 ดิ ใส่มาทำไม หนึ่ง แล้วก็ 6 โอเค drop 16 อันแล้ว แล้วกดตรงนี้ครับ เราจะเพิ่มอีก ปุ๊บ ปุ๊บ เพิ่มอีก 2 อย่างฮะ drop อะไรดี drop เป็นปลานะครับ 32 อันนี้ แล้วก็ drop อะไรอีก drop ธนู เอ้ย แอปเปิลปกติฮะ 4 อัน โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ เอาแค่นี้ก็กด drop ไอ้อะไรสักอย่าง ไม่ใช่ตรงนี้ ถ้าอยากจะเพิ่มก็กดตรงนี้นะครับ มันก็จะเพิ่มมา ถ้าอยากจะลบก็ลบตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ผมอยากจะเซฟก็เซฟตรงนี้เลยนะฮะ ไอ้ตรงที่มันเป็นรูปคล้ายๆไฟล์กระดาษเนี่ย ปุ๊บ มันก็จะเซฟชื่อที่เราเขียนเมื่อกี้มาไว้ คือถ้าคุณไม่เขียนชื่อคำว่า Minecraft ลงไปเนี่ย ชื่อมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณเขียนมันก็จะมาขึ้นตรงไฟล์ให้คุณดูนะ อ่ะ ผมก็กดคำว่า Minecraft ไปเพื่อผมจะเอาเป็น ของ drop ที่มาจากไฟล์ Minecraft นะครับ นี่ กดตามที่ Minecraft อีกทีครับ โอเค แค่นี้มันก็จะ drop ของตามที่เราใส่เมื่อกี้แล้วนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมลองให้ 2 ตัวนะ ก็กดตรงคำว่า export มั้ง ตรงเนี้ยที่เป็นรูปลูกศรชี้ขึ้นกับชี้ลงนะ ปุ๊บ ต่อไปชื่อคุณก็ใส่ชื่อว่าอะไรก็ใส่ไปนะฮะ อันนี้ชื่อ add-on ชื่อ add-on ใส่อะไรดี ผมใส่ว่าอะไรดีวะ KILL ER เนี่ย ผมอันนี้คือผม เขียนมั่วๆครับเขียนไปเรื่อยๆครับ ผมก็ไม่ได้ตั้งชื่อไว้ในใจด้วยไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร Q 999แล้วกันแล้วก็อันนี้ ชื่อผู้เขียนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดชื่อคนเขียนก็ จัดไปนะชื่อช่องผมเลย ใส่ไป303ใส่ไปเลยนะฮะ MER แบบนี้นะบัง303 Gamer นะครับอันนี้ก็เป็นคำอธิบายนะก็ เขียนว่าอะไรไปก็ได้นะผมก็กดมั่วๆแล้วกัน กดมั่วๆดีไหมเขียนว่า entity 303แล้วกัน E N T I T Y เป็นวรรคเอ้ย เป็นวรรคได้พอน่าจะเป็นวรรคได้นะ303แล้วก็เติมแบบเป็นพวกแบบสัญลักษณ์แบบพวกลูกน้ำอะไรอย่างนี้ลงไปบ้างนะครับ โอเคประมาณนี้ถ้าเราไม่เติมเลยบางครั้งมันกดไม่ได้ผมลองดูดิกดได้ไหม กดโอเค อ๋อโอเคกดได้นะฮะถ้ารอบไหนตอนคุณเซฟแล้วคุณเซฟไม่ได้เนี่ยให้คุณแบบเติมพวกสัญลักษณ์ลูกน้ำอะไรอย่างนี้เข้าไปนะมันก็จะเซฟได้นะเพราะว่าบางทีจะชื่อแบบมันเหมือนมันไม่อนุมัตินะก็เติมสัญลักษณ์พวกลูกน้ำอะไรลงไปนะก็กด นี่นะครับ อันบนสุดอะ import to Minecraft มั้ง เขาก็จะเด้งมาตรงหน้านี้นะครับก็ รอให้มันเข้าผมก็ตัดไปตอนใกล้เข้านะ โอเคก็มันน่าจะใกล้เข้านะ เครื่องผมมันก็จะเข้าช้านิดนึงนะครับก็ต้องขออนุญาตตัดคลิปแบบนี้นะฮะ โอเคมันก็จะเขียนว่า import ตรงนี้นะครับเขียนว่า import อะไรสักอย่างนะครับเราเป็นไง นี่ครับเราก็จะมีหน้าปกแบบนี้ขึ้นมานะซึ่งเห็นตรงหน้าปกตรงนี้ไหมที่ผมเห็นเมื่อกี้เราสามารถเปลี่ยนหน้าปกด้วยนะหน้าปก add-on อ่ะเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ โอเคแป๊บนึงก็กด play ไปนะครับ สร้างโลก ก็ผมสร้างใหม่แล้วกันนะ โอ เค แล้วก็ ใส่ชื่อ world เลยก็ได้ครับหรือจะไม่ใส่เลยก็ได้นะแล้วนึงนะ นี่นะผมก็ ใส่ว่าอะไรดี ใส่มั่วๆ ปรับเป็นครีเอทีฟก็ได้ครับมันจะได้มีไข่นะ ผมจะหยิบไข่มาโยนให้ดูได้ ปรับเป็นแบบโล่งแล้วกัน บนพิกัด แล้วก็ตรงนี้นะอันนี้สำคัญนะครับ experiment ตรงนี้นะคุณต้องเปิด4อันเลยนะ continue เปิดเปิดเปิด ในตรงนี้นะตรงคำว่า experiment ต้องเปิด4อันเลยนะฮะ โอเคก็ Keep Inventory เปิดแล้วกันแล้วกด create ไปนะฮะหลักๆจะเป็นคือตรง Keep Inventory 4อันนะคุณต้องเปิดนะฮะ โอเคก็เอ้ยผมลืมใส่ add on โอเคขออภัยนะผมขอไปใส่ add on ก่อนโอเคครับก็สร้าง world เหมือนเดิมครับเมื่อกี้ผมลืมใส่ add on นะครับอย่าเพิ่งกด create นะ ผมลืมนะเมื่อกี้ สอนเพลินไปหน่อย ชื่อก็เหมือนเดิม ใส่อะไรก็ได้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะ ปรับเป็น KT เหมือนเดิม ปรับเป็นแบบโล่ง เปิดพิกัด Experiment ตรงนี้เปิด 4 อัน เหมือนเดิมนะฮะ นี่เปิด 4 อันแบบนี้นะฮะ เลื่อนไปข้างล่าง Inventory เปิด แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะจะเห็นคำว่า Resource Pack กับ Behavior Pack นะครับ ก็กดไปตรง Resource Pack หลังจากนั้นก็เลือกตรงนี้นะตรงข้อ My Pack นี่นะฮะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ add-on ของผมนะ เห็นหน้าปกตรงนี้ปะมันสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะ เออเดี๋ยวผมบอกเปลี่ยนใต้คลิปนะครับ นี่ตรงคำว่า Q999 ตรงนี้ก็กดเข้าไปไปชื่อ add-on ของผมแล้วก็กด Accord เหรอวะผมไม่แน่ใจมันเขียนว่าอะไรนะครับ ตรงนี้ไปสีเขียวนะให้ผมกดเนี่ยปุ๊บ มันก็จะเด้งมาอยู่ตรงคำตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ อ้าว เด้งอีก ขอตัดคลิปตอนมันกลับไปที่หน้าเดิมนะ อ่ะโอเคกลับมาแล้ว โอ้โห อุตส่าห์เด้งให้ผมนะ ผมก็อุตส่าห์สอนท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคำว่า Q Q99 นะครับ ชื่อของ add-on ผมนะครับ นี่ขึ้นมาตรงนี้แล้ว ก็ลองกดไปดูคำว่า Behavior Pack นะ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ตรงนี้ กดตรงนี้ที่เดิมสีเขียวตรงนี้นะที่ผมกด แล้วกด continue ปึ๊บ ทีนี้ก็จะมาแล้วนะครับ Q999 นะครับ มา 2 อันแล้ว นี่กดบวกดูนะ ตรงนี้ก็มีแล้วก็กด create ไปเลยนะ create world แบบตามปกติไปนะ โอเค มันก็จะเป็น add on ที่ทำให้ monster drop ของตามที่เราใส่เมื่อกี้ไป โอเค ก็ขออนุญาตตัดคลิปไปตอนเข้า world นะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้มันก็กำลังจะเข้า world นะครับ ก็เปิด อ้าว ผมปิดเน็ตกลายเป็นตัวละครอเล็กอีก โอ้โห อะไรของมันวะเนี่ย โอเค ช่างมันนะ ช่างมัน โอเค ผมขอแก้ไขเรื่อง skin แป๊บนึงนะโอเค ที่ผมไม่มี skin เพราะว่าผมไม่เปิดเน็ตนะ โอเค เราก็เปิดเหมือนเดิมนะครับ Inventory เอ้ยเปิดไอตรง experiment นะให้ครบนะครับ แล้วก็ใส่ add on เข้ามาเหมือนเมื่อกี้นะครับ หลักๆคือ experiment อย่างเดียวนะใน map นะตั้งค่า map นะ แล้วก็ใส่ add on ก็แค่นั้นนะ โอเค ทีนี้ผมก็จะเอาไข่ซอมบี้มาเลยนะ มันจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะเนี่ย ของไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลย แค่ monster drop ของเฉยๆตามที่ต้องการ ผมเอาเป็นไข่เมื่อกี้ผมเลือกเป็นซอมบี้กับพ่อมดใช่ไหม นี่ witch สองตัวนี้ โอเค ผมจะฆ่าให้ดูนะว่ามัน drop นะครับ ก็เปิด experiment แล้วก็ทำการใส่ add on นะครับ มันก็ได้แล้ว ผมปรับเป็นฝนตกก่อน เดี๋ยวซอมบี้มันไหม้ไฟอีกฝนตกเร็ว โอเค โยน นี่ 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 drop กูมัน drop ตามของที่ผมบอกเป๊ะเลยนะฮะ เพชร16อัน เกราะเพชร กางเกงเพชร รองเท้าเพชร หมวกเพชรนะ ก็ประมาณนี้สำหรับซอมบี้เอาให้ดูตัวหนึ่ง ตีปกติมันก็ดรอปให้เหมือนกันนะ เอ้ยซอมบี้เล็กมันช่วยปะวะ โอ้ซอมบี้เล็กก็ได้เหมือนกันนะ โอ้โห ถ้ามันดรอปอย่างนี้จริงๆ ผมบอกเลยผู้เล่น Minecraft จะกลับมาฆ่าซอมบี้กันแบบไม่ยั้งมือแน่เลย เดี๋ยวเรามาดู witch กันบ้างนะฮะ โอ้ยหน้าหันอีก เครื่องผมไม่ชอบหน้าหันก็ขออภัย ก็ตามนี้นะฮะปลา32อันแอปเปิลทองแล้วก็แอปเปิล64อันตามที่ผมสั่งเป๊ะ โอเคก็ถ้าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนของ drop monster นะ จาก drop อะไรก็ไม่รู้ drop เนื้อเน่าซอมบี้ drop อะไรเงี้ยผมเปลี่ยนจนแบบ drop โคตรดี ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้กันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายก็หวังว่าจะเอาไปทำกันแล้วก็ได้นะครับโอเคก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้กันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ แถมนิดนึงก่อนจบคลิปนะครับ ถ้าคุณคนกด Export ไปนะครับ ใส่ชื่อ Add-on เรียบร้อยนะฮะผมใส่มั่วๆนะผมทดสอบให้ดูนะ คนเขียนก็ใส่มั่วๆเหมือนกันนะ อันนี้ผมทดสอบนะ ใครจะใส่แล้วก็ใส่ไปคำอธิบายก็มั่วๆเหมือนกัน โอเค สมมุติผมเขียนชื่อ Add-on ชื่อคนเขียนคำอธิบายเรียบร้อยใช่ไหม คุณสามารถกดเปลี่ยนหน้าปกตรงนี้ได้เลยนะโดยการกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเด้งมาในหน้าพวกแบบแกลเลอรี่อะไรของคุณนะครับ แล้วก็สามารถกดเปลี่ยนหน้าปกของ Add-on ได้นะตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปได้เลย แต่ผมก็ไม่ได้เตรียมภาพเอาไว้นะก็ขอไม่เปิดแล้วกัน โอเคก็ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ได้เลย ก็เซฟไปตามปกติ โอเค ก็ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าคุณแบบอยากจะเปลี่ยนหน้าปกอะไรอย่างนี้ โอเค ก็แต่คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กันครับเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย